หันทมายังไป ทัตนะเฮ ปานาโบ เยพเราทั้งหลาย ต้องกล้าชนะกันความพอหาตเจอ และเธอในเพียงเท่า ใครที่ข้าพเจ้าได้ทำไมแล้วมาเป็นนี้ เพราะบุญนั้นและเพราะการอุทิศแผ่ส่วนบุญนี้ ขับปังสัจจิกรยาหังคัมเม โลกุตเรนวะขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้งโลกุตรธรรมเก่าในทันทีสัจเจตาวะอภัพโพหัง สังสาเรปะนะสังสารังถ้าข้าพเจ้าเป็นโทอาภัพอยู่ยังต้องท่องเที่ยวไปในวัฏสาร นิยโตปฏิสัตโตวะสัมพุทเทนะ วิยากโต ขอให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนโพธิสัตว์ผู้เที่ยงแท้ ได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าแล้ว นาทารสปิอาภัพพัทธานานิปาปุเนยหัง ไม่ถึงฐานะแห่งความอาภัพ18 อย่าง ปัญจเวรานิวัชยัง ระมายังลีละรักคเน ข้าพเจ้าพึงเว้นจากเว้นทั้งห้าพึงยินดีในการรักษาศีล ปัญจกาเมอลักโคหังวัชยังกาบังปังโกโต ไม่กูเกี่ยวในกาบังคุณทั้งห้าพึงเว้นจากเปลือกตมคือกาม ทุตทิทิยานะยุชยังสังยุชยังสุทิทิยา ขออย่าได้ประกอบด้วยทิฏฐิชั่วพึงประกอบด้วยทิฏฐิที่ดีงาม ปาเปมิเตนะสเวยังสเวยังปันทิเตสถา ไม่พึงคบมิตรชั่วพึงคบแต่บัณฑิต อยู่เสมอ สัทธาสติหิโรตัปปาตาปักขันติคุณากุโร ขอให้ข้าพเจ้าเป็นบ่อเกิดแห่งคุณ คือศรัทธาสติหิริโอตัตตัปปะ ความเพียรและขันติ อัปปไสโหวะสัตตุหิเยยังอ มันทนมุยหึงโกเป็นผู้ที่สัตตุทั้งหลายครอบงำไม่ได้ ไม่เป็นคนคล้าไม่หลงงมงาย สัพพายาปยุปาเยสุชโกธัมมัตตโกวิโทเป็นผู้ฉลาดในอุบายทุกอย่างทั้งฝ่ายเจริญและฝ่ายเสื่อม เยเยวัตตัตวรสัจชังเมยานังอภิวะ มาลุโตเป็นผู้เฉียบแหลมในอัตและธรรม ยาในของข้าพเจ้าจงเป็นไป โดยไม่ข้องขัดดุจลมพัดไปในอากาศฉะนั้น ยักกาจิกุสลาเมยสาสุเขนะสิชะตังสทา ความปรารถนาใดๆของข้าพเจ้าที่เป็นกุศลขอให้สำเร็จโดยง่ายทุกเมื่อ เอวังวุตตาคุณาสัพเพหนตุไมหังภเว คุณทั้งหลายที่ข้าพเจ้ากล่าวไว้แล้วนี้จงมีแก่ข้าพเจ้าในทุกภพทุกชาติ โยธาอุปัชชติโลเกสัมพุทโธโมคเทสโกเมื่อใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้สทังธรรมเครื่องพ้นทุกข์เกิดขึ้นในโลก ปิเดมกกุกันนะหิและทุกโสขวยหัง เปเอ็นให้ข้าพเจ้าพ้นจากการโชทั้งหลาย แต่ผู้ใดอาเป็ดหินดำเป็นเล็ก พา นันเซมตัมชลินหันจุกเทชันจะปนสัมตทัน คอยเขาก็โชคได้ความเป็นมนุษย์กายเพชรบริสุทธิ์เทตเทชา ตสเล็กตวน มาทิวานโดยสลูสีเลียเคลยังสิพุสวสนัง ตังคูลดสินดีสิบสมไว้สันแค่เสสุญญาคงครับสัตโทดา สขาปกิตุยทอหิตได้ทิ้งย้อยสัจคาราเลนะหัน ตึงเขาไม่ไกลตะกิกโดยสทอแต่มอไกไกทัน อนะฮักกะคลันเฮมวิชิชที่เขาไว้ยังดิเต พระพุทธเจ้าสังในเหตุทนมาลาทนแก่ทอบด้วยทนแค่โซเต็นเต็น ยาพินุปัสสิปิคุโทกัมมาเปริปูรังเคเน ให้พวกเขาผู้เยาในกันเตเทน ปีภาษาเล็กกังคังเขาได้เช่ากันเปียเม ให้วันสันปีละเทยาหู ปัจจิกะ